เดลต้ารีวิวจาจังมยอนแบบทำเองจ้าดูซีรีส์เกาหลีจนต้องหามากินจนได้ นี้จะเป็นแบบทำเองนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลย ในถุงเขาจะมีเป็นเส้น หัวไชเท้ารองมาให้ แล้วก็มีซอสจาจังมยอนแบบนี้เลยจ้า วิธีการจริงๆ เขาจะมีหน้าซองบอกหมดเลยนะคะ ตอนแรกก็คือเอาเส้นไปต้มก่อนเลยค่ะเวลาต้มประมาณ สองถึงสาม นาที หลังจากนั้นก็เอาเส้นไปลวกน้ำค่ะ จัดจานให้เรียบร้อย หลังจากจัดจานเสร็จเรามาทำซอสกันค่ะ ซอสเขาให้ใส่น้ำมันเล็กน้อยในกระทะนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เราอยากได้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าจะเป็นผักค่ะ หลังจากผัดไปสักแป๊บเราก็เอาน้ำซอสใส่ไปได้เลยค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเพียงเท่านี้ก็ได้มาแล้วจ้าจาจังมยอนพร้อมกินเราตกแต่งด้วยแตงกวาด้านบนอีกนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการโคเลโคเลระหว่างน้ำกับเส้น เพิ่มความมีรสชาติ ด้วยหัวไชเท้าดองอีกนิดหน่อย บอกเลยค่ะว่าทำไม่ยากอย่างที่คิด ใครสนใจเซตนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ใครอยากได้ก็อยู่ในตะกร้าด้านล่างนี้เลย